แม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะ ผมชื่ออะไร ผมชื่อปายนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา รีวิว mod mod อะไรวะ อ่า mod Lucky Block นะฮะ อ่า โอเค ผมก็เลยเปิดไม่เยอะหรอกฮะ ก็ประมาณสิบอันนะมั้ง ห้าอันฮะ อ่ะ อ่ะ ห้าอัน อ่ะ เออ ผมขอเสกออกมาก่อน อันนี้ของมันก็คือสามศูนย์ศูนย์ ห้า จุด ห้า โอเค อ้าว โอ้ย สองศูนย์ศูนย์สิ อืม อืม โอเค ผมก็ใส่แม่งทีเดียวแม่งเลย โอเค ผมก็ก็จะ วาง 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 โอเค เริ่มขุดได้ เออ กระตุกว่ะ เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ โอเคครับ ผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ขุดเลยสักอัน อืม โอเคครับ ผมก็ ลองไปขุดเอาเองนะฮะ เอาผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ได้ด้านล่าง นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย